สวัสดีครับอยู่กับช่องเดี่ยวเกมเมอร์กันนะครับทุกคนวันนี้เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับทุกคนเพราะผมหาหูฟังไม่พบนะครับ นี่ วันนี้ผมจะมาพารีวิวเกาะส่วนตัวนะครับทุกคนเกาะอะไรก็ไม่รู้แต่มันเล็กมากแต่มันค่อนข้างดีเลย เกาะเท่านี้อันนั้นอันนั้นวงจร redstone นะครับทุกคน ผมก็ทำเป็นเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะครับทุกคน มันไม่ใช่อัตโนมัติครับ อัตโนมือนะครับ วันนี้ผมจะมาพารีวิวเกาะส่วนตัวกันนะครับทุกคน ผมสร้างเกาะคนนี้เลย ครั้งเดียวเลย อ่า อย่างแรกที่ผมสร้างเลยก็คือ บ้านหลังนี้เลย บ้านสตีฟมีภาพ creeper นะครับทุกคน ภาพ creeper ฮัลโหล ฮัลโหล creeper วันนี้อาจจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาฟังเสียงนิดนึงนะครับ เปิดเสียง ยางหนอกหัวครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะพารีวิว อย่างที่สองนะครับทุกคน อย่างที่สองก็คือ บ้านหลังนี้นะครับทุกคน อ่า มันก็จะมามามาเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ข้างล่างมันจะเป็นแบบไฟวงจรนะครับทุกคน ปึ๊บ ปิดเปิดไฟ อันนี้ผมทำเองหมดเลย นี่ ชั้นที่สองก็เป็นกล่องเก็บของนะครับ ชั้นที่สองเป็นกล่องเก็บของนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็จะแยกพวกประเภทนี้ด้วยนะครับทุกคน ประเภท ไอที่เป็นรูป totem มันก็คือเป็นของ mansion ถังก็คือเป็นแร่ ender pearl ก็คือเป็นของ the end Nether quartz ก็คือเป็น เอ่อ เป็นของใน Nether นะคะทุกคน diamond คือเป็นแร่นะครับทุกคน เป็นแร่หาค่อนข้างเกือบจะยากแต่ก็ง่าย อันนี้เป็นสิ่งที่หายากก็คือเป็นไอพวกต้นไม้ไอพวกดอกไม้นะครับ อ่า อันนี้ก็ผมค่อยอธิบายทีหลังนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวผมอธิบายไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับทุกคน อ่า สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดมันก็คือฟาร์มอัตโนมัตินั่นเอง อ่า ฟาร์มอัตโนมัติทำยังไง เปิดเครื่องนี้ ทำไมน้ำไม่ทำงาน เดี๋ยวนะ อ๋อ อ่ะ อันนี้เมื่อกี้ผมเงียบไปนิดนึงนะครับทุกคนเพราะไม่ว่างจริงๆ ไม่ว่างจริงๆ เสียงอะไรอะฮะ เดี๋ยวนะวงจรไม่ทำงาน แก้แป๊บนึงนะครับทุกคนคลิปจะตัดอยู่เร็วทำวงจรผิดนะครับทุกคนทำผิดชีวิตเปลี่ยน สุดยอด อ่ะงั้นก็ขอรีวิวฟาร์มแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำใหม่ทีหลังนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้ เจอกันคลิปหน้า